โช้คอัพ Tein Endurapro Plus นะครับ จับคู่กับชุดปรับความหนืดไฟฟ้าอัตโนมัติ EDFC Active Pro เป็นช่วงล่างที่ผมว่านุ่มที่สุด ไฮเทคที่สุด สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ KC Racing อีกเช่นเคยนะครับอ่าคันนี้ก็เป็นรถประจำร้านอีกหนึ่งรุ่นนะครับ CRV G ห้า นะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้นะครับ จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่ารถเนี่ย feeling โอเคละแต่ว่าจะเจอปัญหาอาการโคลงเคลงนะครับ ขับแล้วรู้สึกย้วยไปย้วยมา นั่งหลังมีอาการเมา วิธีที่แก้ปัญหาของรถรุ่นนี้นะครับ จากที่เราได้ติดตั้งน่าจะเกินร้อยคันละ ตัวที่ดีที่สุดก็คือ Tein Endurapro Plus นะครับ โจทย์ของคันนี้คือลูกค้าเนี่ยต้องการไม่โหลดด้วย ถ้าต้องการโหลดเราก็จะแนะนำอีก feeling อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ละยี่ห้อ แต่โจทย์ของลูกค้าคันนี้ต้องการลดอาการโคลงเคลง สอง ต้องไม่โหลดนะครับ ตัวที่จะแก้ปัญหานี้ได้ได้ตรงเลยนะครับ ก็คือตัวเจ้าโช้ค Tein ตัวนี้เลยนะครับ อ่าลองมาดูกันเลยนะครับนี่ครับค่ะ ตัวนี้นะครับ เป็นโช้คที่ใส่แล้วความสูงรถเท่าเดิมนะครับ แต่จะสามารถปรับความหนืดได้ สิบหก ระดับ แก้อาการเรื่องลดอาการโคลงเคลงรถลงได้แบบชัดเจนนะครับ ทีนี้ <coughs> โจทย์ของลูกค้าต่อไปนะครับ ถ้าผมปรับความหนืดไว้เบอร์หนึ่งละ เวลาผมวิ่งช้าวิ่งเร็วเนี่ย ผมอยากจะให้รถเนี่ยมันมีความหนืดที่ไม่เท่ากัน เขาก็เลยศึกษากันมานะครับว่าเฮ้ย Tein ตัวนี้มันสามารถต่อชุดปรับไฟฟ้า EDFC ได้นะครับ แต่ข้อมูลที่ลูกค้าได้มาว่าเฮ้ยจริงๆสำหรับรถ CRV G ห้า เนี่ยมันไม่สามารถใส่ชุดปรับไฟฟ้าได้ไม่ใช่เหรอครับ ถ้าถามตามที่บริษัทแจ้งนะครับ มันจะติดตั้งไม่ได้เพราะว่าด้านหลังเนี่ยตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะไปติดตัวถังอยู่นิดนึง แต่ทางร้านนะครับ ได้มีการเอารถของทางร้านเองมาลองทำแล้ว มาลองพิสูจน์แล้วนะครับ ว่าการที่เรามีเจาะตัวถังด้านหลังนะครับ เพิ่มนิดนึงเพื่อให้ตัวมอเตอร์ มันหลบขึ้นไปบนตัวถังได้โดยที่ไม่ติดนะครับ ไม่มีผลต่อเรื่องเสียง เรื่องกลิ่น เรื่องน้ำเข้า ไม่มีผลเลยเพราะว่าตำแหน่งนั้นที่เจาะครับ ตัวถังมันจะเป็นสองชั้นอยู่ เราก็สามารถเจาะเพื่อให้มอเตอร์เนี่ยมันโผล่ขึ้นไปได้ พอเราติดตั้งตรงนี้ได้นะครับ ลูกค้าก็จะใช้รถอารมณ์ประมาณ feeling ว่าขับช้าก็นิ่ม ขับเร็วก็หนึบ เวลาลูกค้าเบรกนะครับ หน้าทิ่มโช้คหน้าก็จะปรับให้มันแข็งกว่าหลัง เวลาลูกค้าเข้าโค้งซ้ายเข้าโค้งขวาโช้คซ้ายขวาก็จะปรับให้ไม่เท่ากันในด้านความหนืดนะครับ ขอบอกได้เลยครับว่า feeling เนี่ยมันสุดยอดมาก ทีนี้ลูกค้าก็มีเพิ่มนะครับอ่าอันนี้ เหล็กกันโคลงของ Hard Race นะครับ เป็นเหล็กกันโคลงแบบที่ปรับได้ ถ้าของเดิมติดรถ มันจะไม่สามารถปรับความยาวความสั้นได้นะครับอ่าแล้วปรับได้มาดียังไง การที่เราสามารถเลือก ความยาวของเหล็กกันโคลงได้นะครับ มันเป็นการไปกด เอากันโคลงเนี่ยครับไปกดลงให้ตัวรถเนี่ยครับ มันแนบกับพื้นมากขึ้น สร้างแรงกระทำช่วงล่างนี่มากขึ้น มันจะซับแรงได้ดีขึ้น feeling มันจะดีกว่าเหล็กกันโคลงธรรมดา แล้วก็วัสดุนะครับ ตัวนี้ ลูกหมากกันโคลงแต่งจะค่อนข้างใหญ่กว่าของเดิมติดรถชัดเจนนะครับ มันจะสามารถรับแรงได้ดีกว่าอ่า ทีนี้ก็เดี๋ยว เราให้ช่างเริ่มติดตั้งกันนะครับ แล้วก็เราไปพาไปลองรถกันนะครับ ว่าหลังจากติดตั้งเนี่ย feeling จะได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้ไหม แล้ว feeling มันจะดีขนาดไหน และ EDFC มันจะทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงขั้นตอน step ต่อไปแล้วนะครับอ่าช่างประกอบโช้คเข้ากับตัวมอเตอร์ EDFC นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไปในรถนะครับ อ่าที่เราต้องถ่ายตรงนี้ให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับ เพราะว่าการติดตั้งของเรานะครับ รับประกันเลยเนี้ยบ ไม่มีร่องรอย ไม่มีรอยทะลุงถลอกนะครับ ถอดประกอบอย่างมืออาชีพนะครับ ตัวนี้ที่ หลายท่านสงสัยว่ามันเจาะมันเจาะอะไรนะครับ คือตัวถังตรงนี้จะเป็นผนังอยู่สองชั้นนะครับถ้าเราใส่โดยแบบไม่เจาะมอเตอร์มันจะชนนะครับผมมันจะอาจทำให้เกิดเสียงได้ ตอนนี้เราเจาะไปก็เพื่อให้หัวมอเตอร์หลบขึ้นมานะครับ จะได้ เวลาทำงานไม่เกิดเสียงนะครับ ก็ตามที่ลูกค้าอ่าตามที่สมาชิก ลองดูเลยนะครับ ก็ลองเดี๋ยวลองให้แอดมินแพนกล้องดูเลยนะครับ อืม เพราะ
ก็ที่เหลือเดี๋ยวเราไปลองรถกัน
นะครับแล้วก็อ่ะต่อนะ นะครับ ต่อไปก็ ตอนนี้เราลอยสายไฟเสร็จแล้ว เดี๋ยวทางช่างนะครับ ก็จะเริ่มประกอบตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วนะครับ พอประกอบเสร็จเราก็จะปิดแผงไปทั้งหมด เราก็จะมองไม่เห็นอะไรก็เหมือนรถ ปกติออกจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปลอง feeling กันอีก step ต่อไปนะครับโอเค อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่ กันในรถ Honda CRV G ห้า นะครับ กับ ช่วงล่างนะครับที่ส่วนตัวนะครับ เป็นช่วงล่างที่ผมว่านุ่มที่สุดไฮเทคที่สุด นะครับ ในเวลานี้ ถ้าสายรถบ้านนะครับ ไม่ต้องการโหลด ตัวนี้ผมว่าสุดจริงๆนะครับ ก็คือ ช่วงล่างตัวนี้จะเป็นโช้คอัพ Tein Endurapro Plus นะครับ จับคู่กับชุดปรับความหนืดไฟฟ้าอัตโนมัติ ตามความเร็วรถ ตามแรง G ตามแรงเบรก ตามแรงรถเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ ที่เรียกว่า EDFC Active Pro เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะใช้งานกันยังไงครับ นี่เลยนะครับ หน้าจอที่แสดงผลตอนนี้นะครับ ก็คือจะแสดงผล ทั้งโช้คความหนืดทั้งโช้คหน้าซ้ายหน้าขวา หลังซ้ายหลังขวานะครับ แล้วโหมดที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นโหมด จี เอ นะครับ ก็คือปรับอัตโนมัติ เวลาเราเหยียบเบรกแล้วเวลาเราโค้งซ้ายโค้งขวานะครับ ส่วนโหมด เอส เอ ก็คือ speed อัตโนมัติ ตัวโช้คจะปรับตามความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ ที่ความเร็วเท่าไหร่ เราอยากให้โช้คหนืดขึ้นเท่าไหร่ เราสามารถเซตได้เลยนะครับ จะมีทั้ง speed auto นะครับ จะมีทั้งหมด สอง ตารางนะครับ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง ตอนนี้เราเลือกใช้เป็น เอส หนึ่ง อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันนะครับว่ามันทำงานยังไงครับ อ่ะ นะครับอ่ะทีนี้เรามาลองกันนะครับ ตอนนี้ รถติดนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองให้สมาชิกชมนะครับ ว่ามันทำงานกันยังไงเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับ ความเร็วที่เราเซตไว้นะครับ ตั้งแต่รถหยุดนิ่งนะครับ ก็คือจะเป็นเบอร์ สิบสอง ความเร็วที่ สี่สิบ ผมจะปรับให้โช้คหนืดขึ้น หนึ่ง เบอร์ ความเร็วที่ หกสิบ แปดสิบ ร้อย ก็จะปรับให้ความหนืดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยทีละหนึ่งเบอร์นะครับ ตอนนี้ความเร็ว ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ มันยังไม่ถึง สี่สิบ ที่เราตั้ง โช้คก็ยังไม่เปลี่ยน แต่พอเราไล่ความเร็วขึ้นไปนะครับ อ่า ลองดูนะครับ อ่าครับ พอถึง สี่สิบ ปุ๊บ โช้คจะนิ่ม โช้คจะแข็งขึ้นนะครับ หนืดขึ้น อ่า เราลองเบรกนะครับ ตามแรง G ปุ๊บ แรง B มันจะถีบขึ้นไปนะครับ มันก็จะปรับโช้คหน้า ให้ หนืดกว่าโช้คหลังนะครับ ทีนี้แรง A คืออะไร อ่า แรง A ก็คือ accelerate นะครับ พอเราเหยียบคันเร่งนะครับ ปื๊ด เห็นไหมครับ โช้คหลังมันจะปรับให้หนืดกว่าโช้คหน้า นะครับผม อ่า เราเบรก มันก็จะกลับไปกลับมานะครับ ฟังก์ชันเนี้ย ผมบอกให้เลย สุดยอดมากครับ เพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับ เวลาลูกค้าเบรก ลูกค้าจะสามารถ control รถเนี่ยครับ ได้อย่างมั่นใจนะครับ หน้ามันจะไม่ไหว โช้คหน้ามันอาจจะปรับเป็นเบอร์ศูนย์เลยก็ได้ครับผม ทำให้เวลาเกิดอุบัติเหตุในการ control พวงมาลัยเนี่ยครับ perfect มากนะครับ วันนี้รถอาจจะเยอะนิดนึงนะครับ อาจจะลองทำความเร็วได้ไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ ลองดูนะครับ อ่ะ พอความเร็ว หกสิบ นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ อ่าเห็นไหมครับโช้คจะกลายเป็นเบอร์สิบแล้วเพราะเราตั้งไปว่าที่ความเร็วหกสิบนะครับให้โช้คมันลด ไปสองหรือเพิ่มความหนืดขึ้นไปสองเพราะเราเริ่มต้นที่สิบสอง เพิ่มความหนืดขึ้นไปสองก็จะเป็นเบอร์สิบนะครับทีนี้เดี๋ยวเราลองดูตอนเข้าโค้งนะครับเข้าโค้งโช้คซ้ายโช้คขวาก็จะไม่เท่ากันนะครับอ่า เพราะมันมีแรง G เห็นไหมครับโช้คด้านซ้ายจะหนืดกว่าโช้คด้านขวาได้อย่างเห็นได้ชัดเลยในการเข้าโค้งด้านขวานะครับ เวลาถ้าเราใช้รถเดินทางไกลขึ้นเขาเข้าโค้งเนี่ยนะครับฟังก์ชันนี้ผมบอกได้เลยนะครับ สุดยอด ขับรถได้อย่างมั่นใจเนียนกริบ ครับ ส่วน ถ้าเราไม่ชอบค่าเริ่มต้นสิบสอง เราอยากจะปรับหนืด เริ่มต้นเท่าไหร่นะครับทางร้านก็จะมี อ่าผมนะครับเฮียแมนหรือจะมีน้องๆแอดมินนะครับคอยแนะนำให้ลูกค้าในการใช้งานนะครับเพื่อให้ โช้คชุดนี้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับก็ วันนี้เดี๋ยวขอฝากไว้หน่อยเพราะว่าโหวันนี้รถ ติดมากจริงครับลองรถไม่ได้เลยก็ เดี๋ยวเราก็ส่งมอบรถลูกค้าเพราะว่านัดลูกค้าไว้ประมาณห้าโมงนี่ก็สี่โมงครึ่งละเดี๋ยวเราไปส่งรถลูกค้าก็ถ้าสมาชิกหรือ เพื่อนๆนะครับ ดูคลิปนี้นะครับและสนใจอยากทำช่วงล่าง ให้มันดีขึ้นนะครับ ต้องการ feeling แบบไหนนะครับอยากจะโหลดหรือไม่อยากโหลดอยากจะได้ยี่ห้อไหนหรือสนใจ สินค้ายี่ห้อ Tein เป็นพิเศษติดต่อเรามาได้เลยนะครับ KC Racing แผนที่ตามนี้ได้เลยครับรับประกันเรื่องงานติดตั้งนะครับ เนียบ ออกมาถูกใจ แน่นอนครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ